ขอบคุณครับ ทุกคนเตรียมตัว ฝนมาแล้วครับ ฝนตกไปปล่อยๆแล้วนะครับ ความบันเทิงกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้ว
พี่กินตรงไหนได้หมดฮะได้หมด
วู้ดูครับบรรยากาศ ดินแดนลาว ทางที่มา วู้สุดลูกหูลูกตา มัน
มันกินหลอดไฟหลอดไฟผมไม่กินแล้ว LED อ่ะ แล้วผมต้องวิ่งกลางคืนด้วยดิ ใครก็ได้ที่ทำโช้คอ่ะได้หมด เอาใหม่
ไป
เอาใหม่
แล้วก็เข็นมันวิ่งแล้วก็แล้วไป นับเองดีกว่าเอานับ
หนึ่งสองสาม
ได้ด้วย ได้ด้วย
มันต้องได้ยินเสียงซีดเลย
ครับ
ได้
น่าจะปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กไว้จ่ายน้ำมัน
มาแล้วก็ดับ ดับคู่ไป
เข็น ลากไปไหนล่ะ
ลากไปโรงเรียนเลย
โอ้
เอาใส่พักเท้านี่นี่ พักเท้าซ้ายกับ
มันลำบากมันลำบาก ลำบากนะ แล้วโรงเรียนมีช่างเหรอ
แล้วซ่อมได้เรียบร้อย
มันต้องอย่างนี้บ้านธรรมดาด้วยนะ ไม่ใช่ร้านค้าด้วยนะบ้าน
เอ้เอาผมด้วยนะฟิวตรงนี้นะผมเปลี่ยนใหม่ๆนะเนี่ย
ไปเป็นไร ไปต่อครับ
ของ
ไปพี่
สะพาน มารินี
สะพานมารินีเสียค่าผ่านทาง
คนของเอกชนบริษัทเอกชนเขา
คันเท่าไหร่พี่
น่าจะประมาณคันละ5,000
คันละ5,000
คันเท่าไหร่ คันเท่าไหร่10,000 10,000 10,000กีบ
10,000กีบ10,000กีบ ตกประมาณ 20 บาทนะครับ
Let's go let's go
ไป ผ่านสะพานตรงนี้นะครับ ตอนนี้หายไปคันหนึ่งครับ เรารอก่อนนะครับ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ชิวหมวกกันน็อก เราก็รอดูก่อนครับ นะครับ
ถึงแล้วถึงแล้วเหลืออีกประมาณสามหลักหรือหลักไม่ถึง
โอ
1 หลักกิโลเมตรประมาณนี้แหละ
้ อีก3 กิโลแต่แบบนูน
ถึงแล้วถึงแล้ว
เพื่อนสมาชิกไปไหนไม่ได้แล้วครับ ติดฝน ผู้หนาว
ไม่เป็นไร สู้2 วันแล้วขี่รถตากฝน2 วันแล้วนะครับ
สุดยอด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขี่ตากฝนอีกวันหนึ่ง
โอ้
ทริปเรามี4 วันขี่ตากฝนทั้งวันเลย จัดไป
สุดยอด
โอเค
มาแล้วอยู่นู่น ดูบรรยากาศครับ โอ้สวยมากแต่กล้องถ่ายไม่เห็น sorry เสียใจ กำลังมา ในที่สุดเราก็ถึงห้องพักครับห้องพักดีมากขอบอก คืนละ300,000จอดเลยครับ จอดใกล้ต้นไม้เลยพี่